สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ ก็มาส่งเครื่องหยอดข้าวนะครับ ทางไปรษณีย์นะครับนี่ครับ รถไปรษณีย์ เก็บเงินปลายทางนะครับ ส่งเครื่องหยอดข้าวทางไปรษณีย์นะครับ นี่ครับ หลายเครื่องเลยครับวันนี้ พาไปชมครับ นี่ครับ เครื่องหยอดข้าวหกแถวขากระทู้ สี่แถวขากระทู้ครับ สี่แถวขากระทู้ นี่ครับ ส่งทั้งหมดหกเครื่องนะครับหกเครื่อง ทั่วไทยนะครับส่งทั่วไทย มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ครับ หกแถวขากระทู้หน้ากว้างหนึ่งเมตรสามสิบนะครับหน้ากว้างหนึ่งเมตรสามสิบ ระยะห่างของขาก็อยู่ที่ยี่สิบห้าเซนนะครับยี่สิบห้าเซน ขาสามารถเลื่อนปรับได้นะครับขาสามารถเลื่อนปรับได้ ครับ นี่นะครับหน้ากว้างหนึ่งเมตร ขา ระหว่างขาก็ยี่สิบห้าเซนขาสามารถเลื่อนปรับได้ครับ ข้าวก็ลงเป็นหลุมนะครับ นี่ครับด้านใน เจาะรูมาให้สี่รูครับ ข้าวจะลงประมาณสัก สี่ถึงห้า เมตรนะครับต่อหลุม จะห่างกันสัก ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เซนนะครับข้าวลงไปหลุมครับ ขายดีมากครับรุ่นนี้ครับหกแถวขากระทู้ครับ นี่ก็เป็นสี่แถวนะครับสี่แถวขากระทู้ หน้ากว้าง หน้ากว้างหนึ่งเมตรนะครับ ระหว่างห่างของขาจะอยู่ที่สามสิบเซนนะครับ สามสิบเซนแต่ว่าขาขานี่สามารถเลื่อนปรับได้นะครับ เป็นยี่สิบห้าเซนเป็นยี่สิบเซนก็ได้นะครับ ถังข้าวก็ถังละห้ากิโลเหมือนกันนะครับใส่ได้ถังละห้ากิโลครับ เจาะรูมาสี่รูเหมือนกันนะครับ นี่ครับ สองถังก็สิบกิโลครับ ขายดีเหมือนกันครับรุ่นนี้สี่แถวขากระทู้ครับ ส่งทั่วไทยนะครับ ภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางภาคอีสานนะครับส่งหมดครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางครับผม สนใจก็โทรสอบถามได้ครับ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ หก เก้า ห้า ห้า วันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ